ใบเตยสุธีวันเกิดอาการเครียดหนักถึงขั้นร่ำไห้เมื่อขึ้นศาลอีกครั้งปมคดี Forex-3D ทางด้านดีเจแมนคอยทำแบบนี้วันนี้วันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกทนายความของสาวใบเตยสุธีวันผู้เป็นหนึ่งในจำเลยคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D เดินทางมาถึงห้องพิจารณาคดีที่ 711 เพื่อรอตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งหลังก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้เลื่อนนัด โดยมีลุกส์ชาญวิทย์น้องชายของใบเตยมารอฟังพิจารณาคดีด้วยเช่นกัน ซึ่งทางด้านนางแบบชื่อดังซาร่าคาซิงกินี่ภรรยาของริวยังฮุนไซหนึ่งให้จำเลยอีกคนก็ได้เดินทางมาร่วมฟังคำพิจารณาคดีอีกด้วยเหมือนจะบ้าเจ๊ติ๋มเผยชีวิตในคุกของใบเตยสุธีวันแม่พิงกี้กอดปลอบรอบสองใบเตยสุธีวันนอนคุกต่อหลังศาลยกคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจุกอกน้องชายใบเตยสุธีวันเปิดแชทสุดท้ายที่ส่งหาแฟนหนุ่มก่อนเสียชีวิตใบเตยร่ำไห้ดีเจแมนเฝ้าคอยปลอบและเมื่อเวลาประมาณ 13:30 น.ดีเจแมนก็ได้เดินทางมาถึงห้องพิจารณาคดีไม่นานใบเตยก็ได้เดินตามมาซึ่งทั้งคู่นั่งฟังการตรวจสอบหลักฐานข้างกันและได้พูดคุยอยู่ตลอดเวลาทางใบเตยมีสีหน้าเคร่งเครียดดีเจแมนคอยโอบกอดจากด้านหลังตลอดเวลาเนื่องจากใบเตยได้ร้องไห้อย่างหนักอีกทั้งดีเจแมนใบเตยดูซูบผอมลงอย่างมาก ทางดีเจแมนมีผิวคล้ำขึ้นโดยใบเตยได้ขึ้นแถลงต่อศาลว่าขอความเป็นธรรมจากศาลให้โอกาสออกไปทำงานและทำหน้าที่แม่และดูแลลูกและคนในครอบครัวเพิ่งเสียชีวิตไป ส่วนทางด้านทนายส่วนตัวและลุกส์น้องชายใบเตยก็ได้ปฏิเสธการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน